สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับมายอีกแล้วนะคะ ต่อเนื่องจากคลิปเมื่อวานค่ะทุกคน ก็คือว่าด้วยเรื่องของการดูแลสุขภาพนะคะ ซึ่งต้องบอกเลยนะคะว่าหลายๆคนเนาะอาจจะยังมองไม่เห็นความสำคัญของการทานอาหารเสริมนะคะ บางคนอาจจะมองว่าการทานอาหารเสริมนะคะ เป็นเพียงการดูแลตัวเองสำหรับคนที่แบบอยากผอมอยากสวยเท่านั้นเนาะ และยิ่งในสภาพเศรษฐกิจแบบนี้นะคะ หลายๆคนก็คงมองว่าหากลดค่าใช้จ่ายในสิ่งที่ไม่จำเป็นเหล่านี้ลงเนาะ ก็อาจจะเป็นเรื่องที่ดีกว่าใช่ไหมคะอ่าแต่ถ้ามองในทางกลับกันเนาะ หากเราอะค่ะอยู่ในกลุ่มเสี่ยงที่จะเป็นโรคร้ายต่างๆอะค่ะ ไม่ว่าจะเป็นโรคมะเร็งนะคะ โรคนิ่วในถุงน้ำดีเนาะ โรคเบาหวานนะคะ โรคความดันโลหิตสูงนะคะ และอีกหลายๆโรคที่น่ากลัวมากมายเนาะ เราก็คงจะมองว่าการทานอาหารเสริมนะคะ ก็จะเป็นอีกวิธีการหนึ่งนะคะที่ช่วยได้ดีมากๆเลยค่ะ เพราะแน่นอนค่ะ มันคงจะดีกว่าการที่เราจะต้องไปนอนรักษาตัวเองในโรงพยาบาลเป็นเวลานานๆนะคะ หรือจะต้องกินยาทีละเป็นสิบสิบเม็ดเนาะ บางโรคนะคะก็จะมีข้อห้ามเยอะแยะมากมายนะคะ ในเรื่องของการกินค่ะ แม้กระทั่งการใช้ชีวิตนะคะทุกคน เพราะว่ามายเองค่ะก็เป็นคนหนึ่งนะคะ ที่กลัวเหมือนกันค่ะว่าในอนาคตของมายอ่ะจะได้ใช้ชีวิตแบบยากลำบากเนาะ มายก็เลยเลือกดูแลตัวเองนะคะ ด้วยการทานอาหารเสริมสามตัวนี้เลยค่ะ สำหรับคนไหนที่ขี้เกียจนะคะ หรือว่ามีเวลาในการดูแลตัวเองน้อยแบบแม่ลูกอ่อนแบบมายเนาะ ก็จะแนะนำเลยค่ะว่าการทานอาหารเสริมนะคะ เป็น the best choice มากๆเลยค่ะ และยิ่งคนที่มีลูกนะคะ เป็นแม่ลูกอ่อนแบบมายเนาะ เราก็อยากจะใช้ชีวิตอยู่กับลูกของเราไปนานๆค่ะ เพราะว่าเราอ่ะก็ไม่รู้หรอกว่าในอนาคตอ่ะเราจะมีโรคร้ายแรงมารุมเร้าหรือเปล่าเนาะ เราก็ทำได้แค่ป้องกันไว้ก่อนนะคะ ก็เป็นเรื่องที่ดีกว่าค่ะ อย่างน้อยๆนะคะ มันก็เป็นการยืดเวลาแห่งความสุขค่ะ ยืดอายุของเราให้ยาวขึ้นเนาะ เพื่อที่เราจะได้ทำอะไรกับคนที่เรารักอะค่ะได้นานขึ้นเนาะ มายก็ขอฝากไว้นะคะ สำหรับใครที่อยากดูแลตัวเองเนาะ มันมีวิธีการที่ง่ายมากๆค่ะ หลายวิธีนะคะ ก็ลองให้ทุกคนลองไปศึกษาและทำตามดูค่ะ สำหรับคืนนี้ก็ฝันดีนะคะ บ๊ายบายค่ะ